สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ หลังจากที่ทำภารกิจในช่วงเช้านะครับ ก็ตั้งแต่ตื่นเช้าใส่บาตรนะครับ แล้วก็ เสร็จธุระก็ขึ้นไปสวดมนต์แล้วก็รดน้ำต้นไม้นะครับ รวมถึงเข้าไปในเมืองเพื่อไปซื้อ แบตเตอรี่รถยนต์นะฮะ ไม่ใช่สิพูดผิด แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เอามาเปลี่ยนแล้วก็ซ่อมใช้การได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้นะฮะลืมนะฮะลืมลืมลืมซื้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ นะซึ่งสำคัญมากเลยนะฮะก็ตอนนี้ จะกลับเข้าไปในเมืองอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปซื้อลูกลูกประคบครับเนี่ย นะ แอดลืมซื้อลูกประคบนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ ซื้อลูกประคบเสร็จปุ๊บก็จะเลยไป ซื้อไม้กวาดนะครับนะ แอดอยากได้ไม้กวาดตัวใหม่เพราะว่าอยู่บ้านมันมันพังแล้วนะฮะ ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับซึ่งจำเป็นมากเลยในการกวาด ลูกยางนะครับ แล้วก็ใบไม้นะครับซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มัน มันมันพังแล้วนะฮะมันกวาดกวาดแล้วมัน ไม่เสร็จเร็วนะมันช้านะครับเดี๋ยวจะไป ไปซื้อลูกประคบแล้วก็เดี๋ยวไปหาดูไม้กวาดกันครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ Let's go นะฮะ อันนี้เดี๋ยวไม่ปิดรั้วนะเพราะว่าเดี๋ยวไปแป๊บเดียวก็กลับมานะครับ วันนี้ ได้อยู่อยู่บ้านนะฮะ ทำภารกิจนะครับทำภารกิจ เดินทางครับผม ครับและตอนนี้แอดก็มาถึงแล้วนะครับ จุดที่เราจะมาซื้อลูกประคบนะครับ ก็จะเป็น หอการค้านะครับนะ ที่ทำการนะครับ หอการค้าจังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าในตอนเช้านะครับ ทุกวันนะครับ ตลาดเช้านะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นเต็มไปด้วยรถนะครับ ของพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คนที่มาซื้อของนะฮะ ตอนนี้มาถึงแล้วครับ เอารถเข้าไปจอดด้านใน ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถจอดรถนะฮะ ที่จอดรถ แต่ถ้ามาตอนเช้าอาจจะไม่มีที่จอดนะฮะ นะก็เลย ก็พอดีนะ มาซื้อตอนบ่ายนะครับ มาซื้อตอนบ่ายก็ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับนะสินค้า โอท็อป นะครับ ซึ่งจำหน่ายด้านในนะฮะ ก็จะมี หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้อะไรเนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับ กับนี่ครับ หอการค้า โอท็อปนะฮะ สกลนครนะครับ หอการค้าจังหวัดสกลนครนะฮะ บรรยากาศด้านในเป็นยังไงบ้างครับ ไปเลยฮะ นี่นะฮะ มาดูลูกประคบครับ ก็ รอบก่อนนะครับที่ เรามาซื้อนะครับ ก็จะอยู่มุมนี้นะ สวัสดีครับ ขอถ่ายหน่อยนะพี่ มาซื้อนี่นะครับ รอบก่อนก็เรามาเอาไปแล้วสองลูกนะครับ ใช้ดีมาก เดี๋ยวนี้มาเอาเพิ่มนะครับ อีกสองลูกนะครับ ก็นี่ โอ้ เหลือแค่นี้เอง
ใช่ค่ะลูกเราจะหมดเขากำลังทำแล้วเอามาส่งค่ะแต่กำลังทำประกอบเขาเรียก
อ๋อ
ประดิษฐ์อยู่
ครับผมเนี่ย
เหลือลูกใหญ่กับลูกเล็กค่ะลูกใหญ่
นี่นะฮะ
ลูกใหญ่
อันนี้
แปดสิบ
แปดสิบเนาะ รอบก่อนก็เอาไปสองลูกพี่ใช้ดี ก็เลยมาเอาเพิ่มอีก
เราก็มา
ก็ไม่แน่ใจว่ารอบก่อนเราเอาของยี่ห้ออะไรไปนะครับ แต่ว่ากลิ่นก็หอมดีครับ แต่ว่า รู้สึกว่าเราเอาแบบนี้เหมือนเดิมดีกว่าเนาะ เขาผลิตอยู่โอ้สกลนครบ้านเราเอง
ใช่ค่ะเป็นสินค้าโอท็อป
อืม
ไทยบุรี
ไพรบุรีนะครับ บ้านงอนสว่างแดนดิน อ๋อ พอดีพรุ่งนี้ก็ว่าจะไปทำธุระอยู่สว่างนะครับนะมาเอาลูกประคบก่อนนะฮะชำระตังค์นะพี่ๆขอเดินดูของหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
อ่ะพี่ๆ เอฟ ซี นะฮะเดี๋ยวถือโอกาสมาพามาชมนะ ใครมาเที่ยวสกลนครนะฮะก็มาดูได้นะครับ ศูนย์โอท็อปนะครับ สกลนครเรานะฮะ ก็จะมีผ้านะครับ ถ้าช่วงที่มีงานนะครับ ก็จะได้ เห็นตามงานเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีงานเราสามารถที่จะมาดูของของฝากนะครับ ได้ที่นี่นะครับ ศูนย์โอท็อปนะครับ ก็จะมีผ้าคามนะครับ นี่สุภาพสตรีนะครับ ที่ชอบผ้าครามก็มาดูได้นะครับ แล้วก็มีตลาดผ้าครามด้วยนะครับ อยู่ที่หน้าวัดพระธาตุนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ วันนี้ถือโอกาสเข้ามาซื้อลูกประคบนะครับ ก็เลยพามาชมนะ นี่จะเป็นพวก กระเช้านะครับ จัดเซตไว้นะครับ เป็นข้าว ชาข้าวหางงอกนะครับ เป็นกระเช้าฝากผู้ใหญ่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ เป็นสินค้า โอ้กระเป๋าก็สวยนะครับ นี่นะ จากครามนะครับ จากผ้าครามนุ่มๆนะ นี่สุภาพสตรีนะ ผ้าครามกระเป๋าครามครับ ก็ของหลากหลายนะครับ จะมี ไวน์เม่าด้วยนะครับ ถ้าใครเคยได้ทานมาสกลนครนะครับ
เป็นจังหวัดสกลค่ะ
ใช่ ก็ถ้าไม่มีงานก็สามารถมาดูได้จากที่นี่นะครับ ศูนย์โอท็อปสกลนครนะครับ น้ำเม่านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นี่นะครับ ขวดนี้เลยนะฮะ สามร้อยนะครับ ก็มีขวดเล็กขวดใหญ่นะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ ใครชอบนะ เดี๋ยวเราไป ชำระตังค์นะครับ ก็ลูกประคบสองลูกนะครับ ลูกละแปดสิบบาทนะฮะ ครับผม เดี๋ยวไปชำระเงินก่อนนะ
ร้อยหกสิบบาท
อ๋อครับผม ครับผมนี่ได้รับของแล้วนะฮะนี่นะ ก็ใครอยากได้ลูกประคบนะก็ ทักมาได้นะครับ พี่พี เอฟ ซี นะฮะ จากศูนย์โอท็อปสกลนครนะครับนี่นะฮะ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปทำธุระต่อนะฮะภารกิจนะฮะ เสร็จหนึ่งอย่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ตอนเย็นก็จะได้ใช้ตัวใหม่นะครับ <laughs> ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ ฝนกำลังตก อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาดูไม้กวาดนะครับ อันจักบาทไหมคะ โอ้อันใหญ่ขักขนาดเลย แข็งแรง นี่ครับไม้กวาด
คันไหนคะ
อันตัวใหญ่นี่ครับ
คันใหญ่นี่หกสิบคันนี้เหมือนกันค่ะหกสิบบาทเหมือนกันทุกคันเลยค่ะ
หกสิบอ๋อ เออ
ใหญ่มากแน่นมากสวยด้วย
แบบ แบบนี้แหละมันจึงกวาดขาดกวาดทนนะครับ
ทน ทนเป็นเป็นปี
เออ
แบบนี้จะดีมากเลยเอามาเมื่อกี้นี้นะคะ
เอา
เนี่ย
อ๋อเพิ่งเอามาป่ะครับ
เมื่อเช้า เอามาเมื่อกี้นี้
โอ้
เมื่อเช้านี้อันไทยกาฬสินธุ์มาเหมาเอาบุตรแล้ว
ห่านเออ พวก
พวงขึ้นไปเอาเมื่อกี้นี้
เราต้องใช้แบบนี้ครับเพราะว่าแถวแถวบ้านมันอันละสี่สิบอันอันบางๆอันบางๆน้อยๆแบนๆนะฮะ
โอ้ยลำบากน้อยแบบนั้นเลยค่ะ เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
นี่อาจจะเป็นแบบนี้นะ
เออตัวนั้นนั่นล่ะ
มันกวาดแป๊บเดียวมันก็หล่นนะครับ
หล่นหมดเลยไม่พอ
เออ
ไม่พอเดือนเอารุ่นนี้เลยค่ะแนะนำเลย เอากี่อันคะ
เอา เอาสองอันไหมค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอัน ไม้กวาดอันท่ามะพร้าวนำบ่
มีค่ะข้างในโน่นเลยค่ะ
นี่ครับมาหาดู ไม้กวาดนะครับ นี่อันใหญ่ๆเนี่ยอยู่ข้างในครับ เราผ่านทุกวันแต่ว่า อ่าต้องเอารถ ต้องเอารถกระบะมาขนครับ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ มันจะมีตัวแบบ ใหญ่ๆอืม ผมเคยซื้อแบบมันจะมีตัวใหญ่กว่านี้อีกครับหนาๆเลย แต่อันนี้เพิ่น อันนี้น่าจะบางนะบางอันนี้ นะ เอาแต่ไม่กวาดอันนั้นละกันนะฮะ อันนี้อันละเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบบาทนะฮะ อยากได้อีกแบบหนึ่งนะฮะ มันจะเป็นแบบใหญ่ๆเลยฮะ คล้ายๆไม้กวาดเหมือนเมื่อกี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ใหม่เนาะ นะเอาใช้ ใช้กระป๋องหุ้มนะฮะเออไอเดียดีนะฮะ เอากระป๋องหุ้ม
เลือกเอาเลย
อืมมันบ่มีตัวหนากว่านี้บ่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ อันนี้แหละหนาที่สุดแล้วค่ะ
อ๋อผมเคยซื้อหนากว่านี้อีกหนาหนาหนาเท่าไม้กวาดเลย
ว่า
เออ
ไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำแล
โอ้
ว
้
เขาว่าซื้อแพงมากแล้ว
บ่
เขาก็ทำแค่นี้ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ทนอยู่นะคะ ถ้าเป็นกระป๋องแบบนี้มันจะทนมันหนามากอยู่
เออ
แบบนี้จะทนมากเลย ดีกว่ายี่สิบห้าบาทข้างหน้า
เออ
อันนี้จะดีมากใช้
แสดงว่าแบบดีๆแบบนั้นเขาเลิกทำเลยเนาะ
อ่า
สงสัยแบบ สงสัยเขาไม่ได้ขายบ่อย <laughs> ก็เลยบ่เห็นอันตัวถึงทน
<laughs> เขาก็เลยเห็นมารุ่นนี้ค่ะ
ผมเคยซื้อแบบนี้ครับอันยาวๆแบบนี้แล้วแบบหนาๆแบบปึ๊กๆเลยครับ
โอ้โห เออเออแมนอยู่ตะกี้ก็เคยขายอยู่
ทนมาก
ทนมากเขาก็เลยทำแบบนี้มาส่งเลยเดี๋ยวนี้
อืม
ก็ดี อันนี้ก็ดีอยู่นานอยู่แบบนี้ก็ดีมาก
นะ พอดีจะไปกวาดใบไม้ มีลำไหนมันใหญ่ๆเท่ากันตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้มันอาจจะกัดเนาะอืมนะ
เออเอาเลือกเอาสิคะหนูเยอะแยะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวไหน
ดู
ตัวไหนมอดกิน เยอะแยะเลย
เออ เป็นตัวใหม่นะครับ
นี่ อ่าใหญ่อยู่เลยอืม
อืม
เอากี่อัน
เอาสองอันครับแม่ค้า
เออเลือกเอาเลยนะคะ
อ่ะ มันติดติดเชือกฟางไหมคะ เอาให้อีกอันนึง นี่ครับมาซื้อไม้กวาดนะครับ
ตามโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาไปยังครับบัวฟ้าวครับ อ่ะ นี่ครับไม้กวาดครับ จำเป็นนะครับเพราะว่าอยู่บ้านมันพังแล้วนะก็เลยมาซื้อเอาใหม่นะครับมาซื้อเพิ่ม จะได้ไปกวาดใบไม้นะครับที่มันหล่นหน้าบ้านนะครับ ก็ไม้กวาดตัวถูไอ้ปัดบ้านก็ได้ของดีนะอันละหกสิบบาท แพงแต่ว่ามันทนครับถ้าเป็นอันหนาๆแบบเนี้ยน่าซื้อครับ
อันนี้ก็คักอยู่ในครัวเอาแบบนี้ก็ได้
มันบางครับ
ว่า
อืม
อันนี้บางอยู่เนอกจากนี้
บางครับของผมมีตัวเก่าอยู่เฮือนนะแบบหนาเลยแต่ว่ามันมันโดนน้ำมันโดนน้ำมันก็เลยมันก็เลยหลุดครับ
โอ้
โอ้ยถ้าแม่นเราพอได้ซื้อใหม่ง่ายๆแล้วครับ <laughs> รุ่นนั้นนะแบบหายากจริงๆนะฮะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่ เออบ่อยากมีเด้อแบบนั้นน่ะเขาเจ้าของบ่เฮ็ดมาส่งแล้วเดี๋ยวนี้
อืม ครับ
นี่ค่ะ
ไอ ตัวต่อยอันนี้อันจักบาทแม่ค้า
สี่สิบค่ะ
เอาเอาอันนึง ไอตัวยาวนะครับ จะเอาไว้ไปต่อยอ่า ใยแมงมุมอยู่หลังบ้านนะครับ
เออแม่นอยู่ อันนี้คืออันกวาดแมงมุม
ผม ผมขึ้นผมขึ้นไปไม่ถึงครับ มันสูง
ยาย
หลังบ้านนะ
ตัวไหนคะ
เอาตัวใดก็ได้ไหมครับเอาตัวนี้ก็ได้
อ่ะออดเลยค่ะ
เออ จะได้เอาใส่หลังรถครับ
จ้า
ขี่รถผ่านกูมืดเอารถเก๋งมากก็เลยบ่ได้จอดแล้วนะฮะ ว่ามือนี้ตั้งใจมาเอาเลยนะฮะมันแล้วซะนะครับ
ตั้งใจมาเลย
<laughs> เดี๋ยวก็ จะได้เอาขึ้นหลังรถได้นะครับ ก็มี ไม้กวาดสองอันนะครับ อันละหกสิบแล้วก็อันนี้อันเล็กอันละสี่สิบแล้วก็อันนี้นะครับ ตัวยาวนะครับ เป็นจักบาทไหมคะ
อันนี้ก็สี่อันนี้ก็อันละสี่สิบอันนี้ก็สี่สิบ
ครับ
ร้อยซาวเหรอเนาะ
ร้อยซาวตัวไม้กวาด
อันนี้ก็ร้อยซาว
อ่า ไม้กวาดกับร้อยซาวเป็นสอง สองร้อยเนาะสองร้อยสี่สิบลดได้อยู่บ่
โอ้ยมาได้เลยค่ะได้กำไรไม่ได้บ้าง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นเอง
ฮะ
เดี๋ยวอันมันสีขูดหลดเอาอ่า
ทำอะไรอีกคะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นเอง
อ้าว
ครับผมอ่าเดี๋ยวจ่ายเงินแม่ค้ากันด้วยครับ ครับก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เอาของ นะครับ ไม้กวาดนะครับ ทางไม้กวาดจากใยนะเอาขึ้นหลังหลังรถนะครับ ส่วนไม้กวาดปกติก็เอาขึ้นหน้ารถนะครับ เพราะว่า อ่าฝนกำลังตกครับฝนกำลังตก เอาไว้ในแคปนะฮะ ก็เดี๋ยวกลับเข้าบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์อดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับบ๊ายบาย นะครับกลับเข้าบ้านแล้วนะครับ ได้ของครบแล้วจ้า